แพนโดรา ดาวเคราะห์มหัศจรรย์ที่มีภูเขาลอยฟ้า และป่าเรืองแสงอย่างที่คุณเห็นในหนังเรื่อง Avatar อาจมีอยู่จริง ด้วยกล้องเจมส์เว็บอันทรงพลัง นักวิทยาศาสตร์อาจค้นพบดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ในตำแหน่งที่แพนโดราปรากฏในหนังได้เกือบจะเป๊ะๆ มันคือระบบดาวฤกษ์ดวงเดียวกันกับอัลฟาเซนทอรีเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดของเรา ห่างออกไปเพียง สี่ ปีแสง ดาวเคราะห์ที่พวกเขาพบตอนนี้เรียกว่า เอส วัน ฟังดูเหมือนรุ่นโทรศัพท์เลย แต่มันเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์เหมือนดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์แต่เบากว่าเล็กน้อย คุณลงจอดบนนั้นไม่ได้ มันเป็นแค่ลูกบอลแก๊สขนาดยักษ์ อุณหภูมิที่นั่นอยู่ที่ประมาณลบสี่สิบถึงลบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส แต่จุดพลิกผันก็คือ ดาวเคราะห์แก๊สยักษ์มักมาพร้อมกับดวงจันทร์ ดาวพฤหัสมี เก้าสิบห้า ดวง ดาวเสาร์มีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ดวง และดวงจันทร์บางดวงเป็นที่ที่น่าสนใจสำหรับสิ่งมีชีวิต อย่างยูโรปาที่มีมหาสมุทรใต้ดิน ไททันที่มีทะเลสาบมีเทน ตอนนี้ เอส วัน เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ เหมือนดาวพฤหัสและดาวเสาร์ แต่อยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์ที่คล้ายดวงอาทิตย์ นั่นหมายความว่ามันมีความอบอุ่น น้ำที่เป็นของเหลว และสารเคมี ถ้า เอส วัน มีดวงจันทร์ และอย่างน้อยหนึ่งดวงมีขนาดเท่าดาวอังคาร มันจะเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดที่จะเป็นไปได้ ที่สิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจมีอยู่จริง กล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บมองเห็นดาว เอส วัน ได้ลำบาก เพราะดาวฤกษ์อัลฟาเซนทอรี เอ ที่มันโคจรรอบอยู่นั้นสว่างมาก มากจนเหมือนการมองหาหิ่งห้อยที่อยู่ข้างๆไฟหน้ารถ กล้องโทรทัศน์ต้องสวมแว่นกันแดดพิเศษที่เรียกว่าโคโรนากราฟ เพื่อป้องกันแสงจ้าของดาวฤกษ์ และในช่วงเวลาหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ มันก็ได้ผล นักวิทยาศาสตร์เห็นวัตถุที่มีความสว่างน้อยกว่าอัลฟาเซนทอรี เอ ถึง หนึ่งหมื่น เท่า มากกว่าระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ สอง เท่า แต่เมื่อพวกเขากลับไปตรวจสอบอีกครั้ง ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า มันหายไปแล้ว บางคนถึงกับคิดว่ามันไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย แต่ข้อมูลชี้ให้เห็นว่ามันมีอยู่จริง และมันน่าจะแค่หมุนวนอยู่ในวงโคจร ซ่อนตัวอยู่หลังแสงสว่าง นักดาราศาสตร์คิดว่าเราจะมองเห็นมันได้อีกครั้ง ประมาณปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่พวกเขาทดสอบกล้องโทรทัศน์อวกาศขั้นสูงรุ่นใหม่ และเราคงจะได้รับคำตอบว่ามันจะดีต่อชีวิตหรือเปล่า แต่ถึงมันจะดีต่อชีวิตก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรเก็บกระเป๋าและย้ายไปดาวแพนโดรา แม้ เอส วัน จะมีดวงจันทร์ที่อาศัยอยู่ได้ มันก็อยู่ห่างออกไปตั้ง สี่ ปีแสง และนั่นคือประมาณ สี่สิบ ล้านล้าน สองแสนสามหมื่นสามพันหกร้อย ล้านกิโลเมตร ถ้าคุณขึ้นจรวดที่เร็วที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมา คุณยังต้องเดินทางเป็นเวลาหลายหมื่นปี ดังนั้นใช่แล้ว ไม่ใช่ทริปสบายๆแน่นอน แต่ในแง่ของวิทยาศาสตร์ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มาก มันให้เป้าหมายกับเรา สถานที่สำหรับเล็งกล้องโทรทัศน์ของเราไป ระบบที่เราฝันถึงการส่งยานสำรวจไปได้ในสักวันหนึ่ง และเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่ผู้เข้าชิงดาวแพนโดราดวงแรกที่จริงจังนี้ อยู่ในบริเวณเดียวกันกับที่เจมส์คาเมรอนเลือกสำหรับสร้างหนังของเขา เอส วัน ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงใหม่เพียงดวงเดียวที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตะลึง ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า กล้องเจมส์เว็บได้พบ ที ดับเบิลยู เอ เจ็ด บี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ยักษ์อายุน้อย ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างออกไปเพียง หนึ่งร้อยสิบ ปีแสง ดาวฤกษ์ที่มันโคจรอยู่มีอายุเพียง หก ล้านปี ซึ่งถือว่าน้อยมากในแง่ของอวกาศ เพราะโลกก็มีอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้ว ดาวฤกษ์ดวงนี้ยังคงมีจานเศษซากฝุ่นปกคลุมอยู่ ซึ่งเป็นวัตถุที่เหลือจากการสร้างดาวเคราะห์ นับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักดาราศาสตร์ได้ติดตามดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะไปประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ดวง และเกือบทั้งหมดถูกพบโดยทางอ้อม ผ่านแสงของดาวฤกษ์ที่หรี่ลงเล็กน้อย เมื่อดาวเคราะห์โคจรผ่านด้านหน้า วิธีนี้เรียกว่าวิธีการทรานซิส พวกเขาจึงถ่ายภาพดาวเคราะห์ทั้งหมดหลายพันดวงโดยตรง ได้น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และ ที ดับเบิลยู เอ เจ็ด บี ก็เป็นหนึ่งในนั้น จริงๆ แล้วมันคือดาวเคราะห์ที่เบาที่สุดเท่าที่มีการถ่ายภาพได้โดยตรง โดยมีมวลน้อยกว่าดาวเคราะห์ที่สร้างสถิติล่าสุดถึง สิบ เท่า ซึ่งเล็กอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับสิ่งที่เว็บมองเห็นได้ และมันแสดงให้เห็นว่าเครื่องมือของเว็บนั้นละเอียดอ่อนและทรงพลังแค่ไหน และมีระบบดาวฤกษ์ที่เรียกว่า แอล เก้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง สามสิบห้า ปีแสง ก็ยังใกล้อยู่ แต่ไกลกว่า อัลฟาเซนทอรีเล็กน้อย นักวิทยาศาสตร์รู้อยู่แล้วว่ามันมีดาวเคราะห์ขนาดเล็กอยู่จำนวนหนึ่ง แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ดวงที่ ห้า มันหนักประมาณ สาม เท่าของโลก รัศมีประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าของโลก และโคจรครบรอบในเวลา ยี่สิบแปด วันของโลก มันอยู่ในเขตอาศัยได้ ซึ่งหมายความว่ามันอาจมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่บนพื้นผิว ถ้ามันเป็นหินและมีชั้นบรรยากาศ โดยพื้นฐานแล้วมันก็เป็นระบบสุริยะขนาดเล็ก โดยมีดาวเคราะห์หลายดวงอยู่เรียงกัน ดาวฤกษ์ดวงนี้เป็นดาวแคระแดง มันจึงเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรา แต่นั่นก็หมายความว่าเขตอาศัยได้นั้นอยู่ใกล้มากขึ้น ถ้าเราตรวจพบชั้นบรรยากาศรอบๆ แอล เก้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เอฟ มันอาจเผยให้เห็นก๊าซต่างๆ อย่างออกซิเจน หรือมีเทน ซึ่งเป็นสัญญาณของสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์อาจจะเล็งกล้องเจมส์เว็บไปที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ และพยายามศึกษาอากาศของมัน นี่อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการค้นหาดาวเคราะห์ที่คล้ายกับโลกอีกดวงหนึ่ง และเมื่อพูดถึงสิ่งที่คล้ายโลก พบกับอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับสิ่งมีชีวิต ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้อยู่ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ ปีแสง โคจรรอบดาวฤกษ์ที่คล้ายดวงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าซูเปอร์เอิร์ธ หมายความว่ามันเป็นหินคล้ายๆกับโลก แต่มีมวลใหญ่กว่าโลกประมาณ หก เท่า ด้วยแรงโน้มถ่วงที่มากกว่า มันอาจมีชั้นบรรยากาศที่หนากว่าเรา ซึ่งอาจหมายถึงสภาพภูมิอากาศที่เสถียรกว่า และมันยังอยู่ในเขตอาศัยได้ด้วย แต่มันไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์เป็นวงกลมเล็กๆเหมือนโลก วงโคจรของมันเยื้องออกจากศูนย์กลาง ซึ่งหมายความว่ามันจะเข้าใกล้และไปไกลจากดาวฤกษ์มากขึ้นในขณะที่มันโคจร และนั่นเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมันจะลอยเข้าและออกจากเขตที่อาศัยได้ หรือเขตโกลดิล็อก ซึ่งอาจมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่ ในบางจุดน้ำในบริเวณนั้นอาจแข็งเป็นน้ำแข็ง และบางครั้งก็อาจละลายกลายเป็นมหาสมุทรขึ้นอยู่กับว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้จุดใดของการโคจร การเรียงตัวแปลกๆนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีพื้นที่สำหรับการทดสอบ และปรับแต่งโมเดลการอยู่อาศัยของพวกเขา และเนื่องจากมันอยู่ใกล้มากในแง่ของจักรวาล แสงของมันจึงแรงกว่า และกล้องของเรารับได้ง่ายกว่า มันจึงเป็นเป้าหมายในฝันของกล้องโทรทรรศน์รุ่นต่อไป และถ้าเราพัฒนายานสำรวจระหว่างดวงดาวมากขึ้น เหมือนหุ่นยนต์สอดแนมขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงมาก เอช ดี สองศูนย์เจ็ดเก้าสี่ ดี จะต้องเป็นหนึ่งในจุดหมายแรกๆอย่างแน่นอน และแน่นอนไม่ใช่ว่าดาวเคราะห์ทุกดวงจะอบอุ่นหรืออยู่อาศัยได้ ที โอ ไอ สองสี่สามหนึ่ง บี มีรัศมีประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของโลก หนักกว่า หก เท่า และมีความหนาแน่นมหาศาล มันกอดดาวฤกษ์ไว้แน่นมาก จนโคจรครบรอบได้ในเวลาเพียง ห้าจุดสี่ ชั่วโมง ใช่แล้ว หนึ่งปีบนดาวเคราะห์ดวงนี้สั้นกว่าวันทำงานของคุณซะอีก ระยะทางถึงดาวฤกษ์ของมันใกล้กว่าดาวพุธถึงดวงอาทิตย์มาก ทำให้พื้นผิวของมันมีอุณหภูมิประมาณ สอง ล้านองศา ร้อนจนหินละลายได้เลย ด้วยวงโคจรที่แคบมาก นักวิทยาศาสตร์จึงจัดให้มันเป็นดาวเคราะห์นอกระบบขนาดเท่าโลก ที่มีคาบการโคจรสั้นเป็นพิเศษ หรือ ยู เอส พี เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรสั้นที่สุดเท่าที่เราเคยพบมา มันยังมีแนวโน้มที่จะถูกบีบอัดด้วยแรงไทดัน โดยแกนที่สั้นที่สุดของมันสั้นกว่าแกนที่ยาวที่สุดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยืดออกเหมือนดินน้ำมัน นักวิทยาศาสตร์ยังคำนวณระยะเวลาก่อนที่วงโคจรของมันจะเริ่มหายไป ซึ่งพบว่าคือ สามสิบเอ็ด ล้านปีเท่านั้น สั้นกว่าดาวเคราะห์ ยู เอส พี ดวงอื่นๆที่เรารู้จัก ในแง่ของจักรวาล มันเหมือนดอกไม้ไฟที่จุดขึ้น พอกระพริบตาแล้วมันก็หายไป สำหรับดาวฤกษ์แม่ ที โอ ไอ สองสี่สามหนึ่ง มีมวลและขนาดประมาณ สองในสาม ของดวงอาทิตย์ มีอายุประมาณ สองพัน ล้านปี เย็นกว่าและมืดกว่าดวงอาทิตย์ของเรา เห็นได้ชัดเลยว่า ที โอ ไอ สองสี่สามหนึ่ง บี ไม่ใช่สถานที่สำหรับสิ่งมีชีวิต มันร้อนเกินไป รุนแรงเกินไป แต่นักดาราศาสตร์คิดว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้เป็นเป้าหมายหลักของกล้องเจมส์เว็บ มาศึกษาการเปลี่ยนแปลงของแสงในขณะที่ดาวเคราะห์โคจรรอบมันได้ เพื่อหาว่ามันมีชั้นบรรยากาศหรือไม่ และพื้นผิวหลอมเหลวของมันประกอบด้วยอะไรกันแน่ ดาวเคราะห์ทุกดวงที่มนุษย์ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นบ้านในอนาคต หรือดาวที่ดับไปแล้ว ล้วนบอกเล่าถึงสิ่งที่เป็นไปได้ การค้นพบ เอส วัน ใกล้ Alpha Centauri ให้ความรู้สึกที่เป็นพิเศษ เพราะมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม แน่นอนเรายังต้องรอการยืนยันอยู่ แต่เมื่อใดหรือถ้าเราได้รับคำตอบ มันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปอย่างสิ้นเชิง